หลายๆคนถามผมมากเลยตอนช่วงพยายามจะจัดคอนเสิร์ตนี้นะครับว่า น้องฮิราโนะอายะมาได้ไหมนี่นะครับเราจะเก็บฮิราโนะอายะไว้เป็นไฮไลท์พิเศษสำหรับ Thailand Game Show ปีหน้านะครับซึ่งก็น่าจะดูกันได้ฟรีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ล่ามของผมมาแล้วน้องฮิโรโกะยามานิชิครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โชว์ความสามารถภาษาไทยนิดหนึ่งอยู่เมืองไทยมานานแค่ไหนอย่างไรทักทายท่านสื่อมวลชนหน่อยครับ
อ๋อนะคะมาครั้งแรก5 ปีที่แล้วค่ะมาทำงานเป็นอาสาสมัครที่เชียงใหม่เด็กกำพร้าค่ะ
โอ้
แล้วอยู่6 เดือนไปไปมามาอยู่ปีครึ่งค่ะ
เป็นไงฮะอยู่แค่ปีครึ่งเองนะครับโอ้โหนะพูดได้ไฟแลบเลยเดี๋ยววันนี้จะลิงก์สัญญาณภาพไปที่ บริษัท SolidWorks ของคุณ Hironobu
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาพอดี มายังครับโอ้โห คนญี่ปุ่นตรงเวลาจริงๆเลยเดี๋ยว
ค่ะ
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะตอนนี้จอด้านหลังเห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้คงทำหน้าที่ช่วยแปลหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรหรือท่านใดจะโชว์เหนือพูดญี่ปุ่นเองเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราส่งไป ได้เลยนะครับสื่อเกมการ์ตูนหลายๆท่านบางทีเป็นภาษาญี่ปุ่นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคงคร่าวๆก็คือ ถามความรู้สึกของทางคุณ Hironobu ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงการกลับมาครั้งที่2เพราะเหตุผลกลใดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
Masaaki ก่อนก็ได้มั้ง Masaaki ออนเลยแล้วกันนะครับแหมยังไม่เคยเจอ Masaaki เลยอ้าวงั้นทักทาย Masaaki Endoh เลย
はい。
遠藤さん、
はい。
遠藤さん
สวัสดีครับ
Hi.
ค่ะ
สวัสดีครับ
Oh, oh yeah.
みんなちょっと嬉しがってます。タイ語を話していて。
いやー、はい。
Hi. Hi.
ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ เย้
เย
ถามคำถาม้แรกเลยว่า
โอ
รู้สึก้ไงกับการกลับมาแสดงคอนเสิร์ต
ค่ะ
ในประเทศไทยในครั้งที่2 นี้ของฮิโรโนบุครับ
ค่ะค่ะ ค่ะちょっと Hironobu さんですね。Kageyama さん、今回ですね、2回目タイにこう帰ってまたコンサートをするということなんですけれども、
はいはい。はい。
どんなお気持ちですか？
あのね、
はい。
こんなに早くまたタイに行けると思わなかったので、すごく嬉しいです。
はい、เขาดีใจที่
อืม
ไม่ถึงไม่เกินกี่ปีแล้วมากลับมาได้กลับมาร้องเพลงได้
อืม
ดีใจมากค่ะ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการแถลงข่าวในรูปแบบ
ค่ะ
VDO Link ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกับที่อดีตนายกประเทศไทยใช้ ผมไม่ต้องถาม Hironobu ไปบอกอะไรกับ Masaaki บ้างเกี่ยวกับประเทศไทย
อ่า
ก็ครั้งนี้
ถามเลยถามได้เลย
มากับ Masaaki ใช่ไหม
ใช่แบบว่าหลังจากกลับไปที่ญี่ปุ่นตอนครั้งแรกเนี่ยไปบอกอะไรกับ
ค่ะ
Masaaki บ้าง
อ๋อ前回ですね、ここでタイでコンサートをして、その後日本に帰って Masaaki さんにどういうふうにタイのことを伝えられましたかって言っているんですけど。
一つは、
はい。
タイの、アニメファンはもうすごい、盛り上がってくれて最高だということと、あとタイ料理は美味しい。
หนึ่งคือแฟนคลับแฟนร้องเพลงแฟนเพลงของ Hironobu ที่เมืองไทยค่ะแฟนที่เมืองไทยสุดยอดเลย
อ๋อ ร้องดังมากอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแฟน
แฟนๆนะ
แฟนคลับครับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับสุดยอดเลยอ้าวถ่ายแฟนคลับหน่อยจำแฟนคลับคนนี้ได้ไหมถามสิ จำแฟนคลับคนนี้ได้ไหม
この
はい
今映っているですね、ファンクラブ、ファンの方覚えていらっしゃいますかということなんですが。
覚えてる覚えてる。I remember you.
เขาจำได้ค่ะ
โอเคอะไรกันอีก
あとสอนคืออาหารไทยอร่อยมาก
นี่อ่ะเชิญท่านอื่นๆเลยครับคำถาม เดี๋ยวบอกเขาว่าเดี๋ยววันนี้ท่านสื่อมวลชนที่อยู่ในห้องนี้จะถามคำถาม
ค่ะ
กับเขาด้วยนะครับ
ค่ะまず今日いらっしゃったプレスの方々にですね、いろいろ質問していこうと思うんですけれども、お答えください。
เชิญเลยครับ
OK.
เชิญเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
พูดได้เลยครับ
อ่ะ
อ๋อ โอ้
すごい緊張しました。
うん。
わ、どうしよう。
เขินละเขินละ
タイでですね、日本の特撮やアニメファンがすごい多いんですけれども、それについてはどう思われますか？
はい。アニメだけじゃなくて特撮が人気があるというのも、すごく嬉しいです。なので、今度の Endoh と僕のコンサートでも、特撮の曲も結構やります。
เขาว่าไงฮะ แปลนิดนึงแปลนิดนึงจะได้เข้าใจกันอ่ะพูดได้เลยพูดได้เลยที่โลโก้พูดได้เลย
ค่ะเขาว่าที่เมืองไทยมีแฟนคลับแฟนพวกคนชอบการ์ตูนแล้วก็การ์ตูนแล้วก็เป็นฮีโร่เกาไกก็อะไรพวกนี้ค่ะด้วยเขารู้สึกยังไงคะเขาตอบมาว่าเขาดีใจที่ไม่ใช่การ์ตูนอย่างเดียวเป็นฮีโร่เกาไกก็พวกเนี้ยก็ มีคนรู้จักเยอะใช่ไหมคะที่เมืองไทยก็เลยเขาบอกว่าดีใจมากค่ะ
อ๋อ ถามต่อได้เลยนะครับเชิญเลยครับมีคำถามต่อไหมฮะเชิญได้เลย ฮิโรโกะสื่อสารหน่อยอ้าว
เสียงหาย
เสียงหายเสียงหาย
聞こえないです。ちょっと待って。
เดี๋ยวบอกเขานิดนึงบอกว่าเสียงหายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ちょっと音が消えちゃった。少々お待ちください。
อ๋อเสียงหายเสียงหาย
นี่นะเสียงหายซะแล้ว
ちょっと待ってください。
อันนี้เกี่ยวอะไรกับทำ VDO Link แล้วถูกเซ็นเซอร์พรกฉุกเฉินหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะฮะ
さっきヌイ君が言ってたんですけど。
เดี๋ยวถาม Masaaki Endoh บ้าง เดี๋ยวพอเสียงมาแล้วเดี๋ยวขอถามความรู้สึกเขานิดหนึ่งนะครับ
อ่า
โอเค